โอเคนะครับ ก็สวัสดี ทุกๆคนด้วยนะครับ <laughs> ห่างหายกันมานานมากเลยนะครับ ประมาณ เอ่อ หกเดือน ไม่ถึงมั้ง น่าจะประมาณ สามสี่ เดือนนะครับ ที่ไม่ได้เล่นเลยนะครับ หลังจาก เพชร มันไม่อัปเดตอะไรเลยนะครับ มันจะมีช่วงหนึ่ง อัปเดตไอ้ Stone Stone Hack นะครับ ซึ่งเป็นตัวไอ้ยักษ์หินนะครับ ที่ไม่ได้เล่นเลย นับแต่นั้นมานะครับ รู้สึกว่าเกมมันจะล้างไปแล้ว ไม่มีอะไรเลย แย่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  เสียดายนะครับ เสียดายสำหรับ เอ่อ เรื่องที่เติม ไปเยอะมากนะครับ เติมไปทุก part นะครับ ทุก game pass ก็เสียตังค์เยอะพอสมควรนะครับ แต่นะครับ มันก็มีทางออกให้เราเสมอนะครับ ซึ่งก็ได้ เอ่อ เอาพวกยักษ์พวกอะไรนี่แหละ เอาไป เขาเรียกว่าเอาไปแลกเปลี่ยน ไม่ได้ไปขายนะครับ เอาไปแลกเปลี่ยน ก็ไปขายเอาตังค์นั่นแหละ เออ ขายเอานั่นเอานี่มา ก็ได้ทุนคืนอยู่นะครับ ได้ทุนคืน ก็ได้กำไรนิดหน่อยอ่ะ ประมาณ พันสองพันนี่แหละ แต่จำนวนที่เหลือนี่ก็จะเหลืออยู่ประมาณเท่านี้ เหลือสี่ตัวนะครับ ตัวนี้ราคาก็จะสูงสูงหน่อย พวกนี้สามตัวน่าจะอยู่ประมาณหลัก สองร้อย บี นะครับ เพชรก็เหลือหกร้อย บี นะครับ ไม่รู้ว่า จะเอาไปทำอะไร แล้วก็ต้องรอดูนะครับ สำหรับอัปเดตฮาโลวีนนะครับ เขาบอกว่าอีกสองวันนะครับ จะมีอัปเดตฮาโลวีนเข้ามานะครับ พอดีมันขึ้นแจ้งเตือน มานะครับ ก็เลยได้เด้งเข้ามาในเกม สำหรับ เอ่อ สัตว์เลี้ยงนะครับ ถ้าใครต้องการนะครับ <laughs> พวก เอ่อ ไอตัวนี้นะครับ การ์ตูนวีนะครับ พวกนี้นะครับ มาเอาได้นะครับ ให้ไปเลยนะครับ มัน พี่ไม่ต้องการแล้วนะครับ ตัวนี้พระอาทิตย์นะครับ Dark แล้ว Dark Matter เสร็จแล้วก็จะได้อยู่ประมาณสองร้อยกว่า สองร้อยอ่ะ ประมาณเนี้ย ไอตัว Secret เอ้ยไม่ใช่ <laughs> ลืมไปเลยอ่ะ ไอตัว Dark Shiny นะครับ จะอยู่ที่ประมาณห้าร้อยก็จะมาประมาณ ประมาณเอ่อสองเท่าตัวนะครับ จากของเดิมนะครับ เนี่ยแบบนี้ พวกนี้ห้าร้อยนะครับ ห้าร้อยหาร สองจุดห้า ก็จะเหลือประมาณสองร้อยกว่านะครับ พระอาทิตย์ มีประมาณเอ่อ กี่ตัว พันสี่ อยู่นี่พันสี่นะครับ อันนี้ไม่ได้เฟกนะครับ มีจริง ที่สะสมมาเยอะ <laughs> เยอะมาก ไม่รู้สะสมไปทำไมไม่รู้ ทั้งๆที่มันก็ไม่ได้ใช้เลยอ่ะ เนี่ย พันสี่ร้อยอ่ะ ประมาณ เออ พันสามร้อยเก้าสิบแปดตัว ยังไม่รวมตัวนี้ ตัวนี้ก็จะมี เอ่อ ตัวอีเวนต์นะครับ แล้วก็ผีเสื้อ แล้วรวมๆ อุ้ย ตัวนี้มีของดีด้วย ซานต้านะครับ มีของเก่านะครับ พวกนี้ของเก่า ซึ่งได้มาจากพี่บอมนะครับ พี่บอม เอ่อ ท็อปหนึ่งอะ ท็อปหนึ่งโลก ซึ่งเขาเคยเป็นแบบนั้นนะครับ ซึ่งตำนานก็ยังเป็นตำนานต่อไปนะครับ อ่า ตัวนี้ก็จะเหลืออยู่นะครับ ตรงนี้อีก สี่ร้อยตัว พระอาทิตย์จะมาประมาณ พันแปด อ่า พันแปดร้อยตัว ประมาณนี้ อันนี้ส่วนของไอ้น้องมันชื่ออะไรวะ จำไม่ได้แล้ว ช่างมันนะครับ ก็ไม่มีอะไรทำนะครับ ก็ต้องขอโทษทุกๆคนด้วยนะครับ ช่วงนี้ไม่ว่างเลยนะครับ มีแต่ทำงานนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับสำหรับคนที่ยังดูอยู่นะครับ ไอช่องไอไอช่องนี้นะครับสำหรับคลิปที่สอนเปิดสองจอนะครับสำหรับวันนี้ก็จะมาสอนเปิดสองจอเหมือนเดิมครับ แต่เอาไว้คลิปหน้าแล้วกัน <laughs> มันไม่พร้อมพี่ยังไม่ได้โหลดแอปเลยนะครับ สามารถเปิดได้นะครับ แต่ต้องใช้นะครับ ซึ่งพี่ก็ได้ดาวโทรศัพท์ใหม่มาแล้ว <laughs> เอาเน็ตหลุดซะงั้น ซึ่งนะครับพี่ก็ได้ ได้ออกโทรศัพท์ใหม่มานะครับ ซึ่งเป็นรุ่น เอ่อเขาเรียกว่ารุ่นอะไร ไอ้ Samsung เอ ห้าสี่ นะครับ ห้าสี่ ห้า จี นะครับ สามารถใช้งานสูงสุดได้ แรมแปดนะครับ เอ่อ ก็จะสามารถเปิดได้ สี่จอเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ จะมาสอนอีกทีนะครับ สำหรับคนที่ยังทำไม่ได้นะครับ สำหรับคนที่ทำได้แล้วก็ดีใจด้วยนะครับ เอาเป็นว่าแล้วค่อยเจอกันนะครับ สำหรับคลิปนี้พี่ก็ขอตัวไปทำงานก่อนนะครับ ซึ่งมันไม่ค่อยว่างเลย ต้องขอโทษด้วยนะครับ พี่จะพยายามกลับมานะครับ พยายามกลับมา หวังว่านะ <laughs> นี่แหละ อัปเดตฮาโลวีนนี่แหละ เดี๋ยวพี่จะกลับมานะครับ ไป แล้วเจอกัน บ๊ายบาย